สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรมว.แรงงานเสนอขอแบ่งเงินประกันสังคมออกมาใช้สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหนักทำให้พี่น้องประชาชนต่างพากันเดือดร้อนหนักมากบางคนถึงกับถูกเลิกจ้างงานไปก็มีเพราะบริษัททนพิษโควิด สิบเก้า ไม่ไหวต้องปิดตัวลงและทำให้ในตอนนี้เกิดปัญหาผู้คนตกงานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่าสุดนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกล่าวผ่านรายการโทรทัศน์ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.แก้ไขทางเลือกประกันสังคมเพื่อแก้ปัญหาในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ติดตามเรื่องนี้อยู่ทั้งนี้สมมุติว่านายกอายุ ห้าสิบห้า ปีมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งแสน บาทอยากให้นายกมีทางเลือกทั้งหมดสามทางดังนี้ หนึ่ง ขอเลือกเงินบำเหน็จหรือบำนาญ สอง ขอคืนเงินเมื่อเกิดวิกฤตโดยไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสามารถแบ่งเงินออกมาใช้ได้ สามหมื่น บาทและ สาม ขอกู้เงินโดยนำเงินชราภาพเป็นประกันเงินกู้สำหรับเงินชราภาพขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทอย่างไรก็ตามที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เห็นชอบขยายเวลาลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ต้องจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมเป็นระยะเวลา หก เดือนเพื่อรอให้เศรษฐกิจฟื้นตัวในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เมื่อปี หกสี่ ได้มีการลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรานี้ไปแล้ว สี่ รอบรวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาทขณะเดียวกันครม.ยังได้อนุมัติปรับสูตรคำนวณบำเหน็จชราภาพเช่นในกทำงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีและได้ส่งเงินสมทบมาเรื่อยๆเงินทั้งหมดจากทั้งในก ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ และรัฐบาล สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถแยกเป็น หนึ่ง เจ็บป่วยคลอดทุกพลภาพและเสียชีวิต สอง ชราภาพและสงเคราะห์บุตรโดยสมมุติว่านายกอายุ ห้าสิบห้า ปีได้บำนาญเดือนละ ห้าพัน บาทคือได้รับมา สิบ เดือนหากนายกเสียชีวิตทายาทจะได้รับเงินอีก สิบ เดือนรวมเป็น หนึ่งแสน บาทอย่างไรก็ดีนายกส่งเงินมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือคิดเป็นเงินประมาณ สองแสน บาทซึ่งนายกจะขาดทุนในส่วนของรัฐบาลจึงแก้ไขปรับรูปแบบใหม่จากเดิมจะได้รับเงินบำนาญจำนวนมากกว่าเดือนสุดท้าย สิบ เท่าแต่ได้มีการแก้ไขเช่นอายุ ห้าสิบห้า ปีได้เงินเดือนละ ห้าพัน บาทมาแล้ว สิบ เดือนหากเสียชีวิตทายาทจะได้รับเงินต่ออย่างน้อยได้รับ หกสิบ เดือนหรือ หกสิบ เท่าคิดเป็นเงิน สามแสน บาทท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ